สวัสดีค่ะ พบกับ Tik_Mortiddin อีกแล้วนะ ในวันนี้ค่ะ ติ๊กจะพามาดูนะคะ วิธีที่ติ๊กติดตั้งระบบน้ำหยดด้วยตนเองอย่างง่ายค่ะ ผู้หญิงก็ทำได้ขอบอกเลยว่าติ๊กก็ทำด้วยตัวเองนะคะ อุปกรณ์ก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง แล้วติ๊กจะอธิบายให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็จะให้ราคาด้วยค่ะว่าราคาเนี่ยไม่แพงจริงๆ ทั้งหมดทั้งระบบนะคะ ราคาพันต้นๆเท่านั้นเองค่ะ วิดีโอนี้นะคะสำหรับมือใหม่ค่ะ ที่กำลังมองหาวิธีการติดตั้งระบบให้น้ำอัตโนมัตินะคะ หรือว่าระบบน้ำหยด เพราะว่าติ๊กน่ะเคยมีประสบการณ์ตรงมาด้วยตัวเอง เคยทดลองใช้หัวสปริงเกอร์แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ค่ะ ปรากฏว่าสำหรับพื้นที่สวนที่มีขนาดใหญ่พอประมาณนะคะ ก็จะไม่ตอบโจทย์ค่ะ จุดประสงค์ของการทำวิดีโอนี้นะคะ เพราะติ๊กอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ ไปถึงใครก็ตามที่เห็นว่ามันจะมีประโยชน์นะคะ ในการเป็นไอเดีย หรือว่าอาจจะนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ให้เหมาะกับบริบทสวนของตัวเองค่ะ เพราะว่าวิธีที่ติ๊กจะนำเสนอในต่อไปนี้ไม่ใช่ว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ เพราะติ๊กก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการต่อระบบน้ำหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ติ๊กมีโจทย์ค่ะ ก่อนที่จะติดตั้งระบบน้ำน่ะ ติ๊กก็จะดูปัญหาที่ติ๊กต้องเจอนะคะ ปัญหาแรกก็คือ ปัญหาการไม่มีเวลาค่ะ จากเดิมนะที่ติ๊กเคยใช้เวลารดน้ำในสวนแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ด้วยความบ้าคลั่งนะติ๊กปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้น จนเพิ่มเวลารดน้ำเป็น1ชั่วโมง แล้วก็ปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นอีกค่ะ จนในที่สุดต้องใช้เวลารดน้ำในทุกๆวัน1ชั่วโมงครึ่ง ด้วยความที่ตารางในแต่ละวันของติ๊กเนี่ยยุ่งมากเลยนะ ทั้งมีงานประจำต้องไปทำมีลูกต้องดูแลต้องทำกับข้าวทำขนมปัง สารพัดสิ่งเลยนะคะ ก็เลยจะต้องหาทางค่ะ ว่าเราจะติดตั้งระบบน้ำยังไงนะ เพราะว่าต้นไม้มันเริ่มทยอยตาย เพราะว่าบางทีเราก็รดน้ำไม่ทันนะคะ โจทย์ข้อที่2นะคะ พอคิดได้แล้วว่าจะต้องติดตั้งระบบน้ำอัตโนมัติ เพราะเราจะได้ไม่ต้องห่วงต้นไม้นะว่ามันจะตายหรือเปล่า โดยเฉพาะถ้าติ๊กต้องไม่อยู่บ้านหลายๆวัน เดือนหน้าเนี่ยติ๊กจะต้องไม่อยู่บ้านแน่นอนเลย ก็เลยจะต้องติดตั้งระบบน้ำให้เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้นะติดตั้งไปแล้ว ประมาณ1ใน4ส่วนค่ะ ติดตั้งไปแล้ว50หัวนะคะ ปัญหาข้อที่2นะคะ หรือว่าโจทย์ข้อที่2ก็คือว่าจะติดตั้งระบบน้ำแบบไหนนะให้ครอบคลุมพื้นที่ประหยัดน้ำแล้วก็ใช้งบประมาณน้อยค่ะ โจทย์อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือว่าเราจะสามารถปรับระดับหัวน้ำหยดได้อย่างไร เพราะว่าต้นไม้ที่ติ๊กปลูกเนี่ยมีความหลากหลายเหลือเกินนะคะ ติ๊กปลูกสารพัดสิ่งเลยนะคะ ผสมปนเปกันไปหมดเลย ต้นไม้บางอย่างต้องการน้ำเยอะ ต้นไม้บางอย่างต้องการน้ำน้อยนะคะ ติ๊กก็เลยไปเดินดูที่ห้างที่เขาขายอุปกรณ์ในการต่อระบบน้ำนะคะ ก็ไปยืนคิดยืนวางแผนอยู่นะคะ ว่าจะใช้อะไรบ้าง ก็ได้คำตอบมาว่าจะใช้หัวน้ำหยดแบบปรับระดับน้ำได้ค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะพามาดูแผนนะคะ ว่าติ๊กวางแผนแบบไหนค่ะ พอเราดูแผนผังระบบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นประเด็นที่1ในวันนี้เราจะไปต่อที่ประเด็นที่2ค่ะ ก็คืออุปกรณ์ค่ะที่เราต้องใช้ว่ามีอะไรบ้างนะ ติ๊กให้รายการทุกอย่างไว้หมดแล้วนะ อยู่ในคำบรรยายใต้ล่างวิดีโอพร้อมถึงให้ราคาไว้ด้วยค่ะ ประเด็นที่3นะคะ ก็จะไปดูว่าวิธีการต่อแบบไหนนะคะ พอต่อเรียบร้อยแล้ว ติ๊กก็จะพาไปดูวิธีการตั้งค่าการใช้งานของเครื่องให้น้ำอัตโนมัตินะคะ อย่างง่ายค่ะ ต่อมาก็จะพาไปดูสถานที่จริงนะคะ ที่ติ๊กได้ทดลองใช้ระบบให้น้ำอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ วิธีการปรับหัวให้น้ำนะคะ ว่าทำแบบไหนค่ะ เรามาดูกันที่แผนผังการวางระบบน้ำนะคะ ติ๊กได้ใช้ฝีมือศิลปะนะคะ ในการวาดเองค่ะ แผนผังนี้นะคะ ติ๊กเป็นคนออกแบบเองค่ะ ระบบนี้ติ๊กเรียกว่าระบบการให้น้ำแบบก้างปลาค่ะ เราเริ่มจากก๊อกน้ำนะคะ ถัดจากก๊อกน้ำนะคะ ก็จะเป็นเครื่องตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติ จากนั้นก็จะเป็นสายยางค่ะ ส่วนหัวและท้ายของสายยางเนี่ย ติ๊กจะใช้เข็มขัดในการรัดไว้ ให้สายยางมันไม่หลุดนะคะ เวลาที่มีความเปลี่ยนแปลงของแรงดันน้ำค่ะ จากนั้นติ๊กก็จะใช้3ทางนะคะ เพื่อจุดประสงค์ในการ ต่อท่อ PE ให้ครบเป็นวงจรค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อตอนเป็นเด็กค่ะ ตอนที่แม่ต่อท่อ PE นะคะรดต้นฝรั่งเป็นแถวค่ะ แม่ต่อแบบเส้นเดียวนะคะ ไม่ครบวงจร ปรากฏว่าด้านท้ายของแถวเนี่ย ต้นฝรั่งแทบจะไม่ได้รับน้ำเลย แรงดันน้ำมันไม่สม่ำเสมอเท่ากันทั้งเส้นนะคะ ติ๊กก็เลยลองทำเป็นแบบวงจรดูค่ะ ปรากฏว่าทดลองใช้แล้ว แรงดันน้ำมันก็สม่ำเสมอดีนะคะ ตลอดวงจรค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะ จะเป็นท่อ PE ค่ะ ที่ติ๊กเดินไว้เป็นสายเมนนะคะ เป็นสี่เหลี่ยม แต่จริงๆแล้วอ่ะ ติ๊กไม่ได้ใช้ข้องอตรงนี้นะคะ ติ๊กทำให้สายมันโค้งค่ะ แต่ทีนี้วาดโค้งมันวาดยากก็เลยวาดเป็นเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ <laughs> แต่ถ้าใครอยากจะต่อให้มันเป็นเหลี่ยมนะคะ ก็ใช้ ตัว U ตรงนี้ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ติ๊กก็จะเรียกจุดนี้ค่ะ ว่าเป็นก้างปลานะคะ หรือว่าเป็นท่อไมโคร PE ค่ะ ที่ส่วนปลายเนี่ยก็จะต่อเข้ากับหัวน้ำหยดนะคะ ที่ปรับระดับน้ำได้ค่ะ ว่าเราจะให้น้ำมากน้ำน้อยนะคะ เนี่ยค่ะก้างปลามีอยู่ทั่วไปเลยค่ะ จากท่อเมน1เส้นนี้นะคะ เราสามารถแตกแขนงท่อเล็กค่ะ หรือท่อไมโคร PE นะคะ ออกไปได้ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ เราสามารถดูแลต้นไม้ได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเพิ่มท่อ PE นะคะ เพราะว่าติ๊กคำนวณดูแล้วเนี่ยท่อ PE น่ะที่เป็นท่อเมนน่ะมันมีราคาสูงค่ะ เกือบ2เท่าของราคาท่อไมโคร PE ที่เราต่อแขนงย่อยออกไปค่ะ มาดูกันที่อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ อย่างแรกก็คือก๊อกสนามค่ะ เราต้องใช้แบบที่ว่าส่วนปลายของก๊อกนะคะ มีลักษณะเป็นเกลียวค่ะ ซึ่งเราสามารถหมุนออกค่ะ แล้วก็ถอดออกได้ค่ะ แบบนี้นะคะ อย่างที่2ก็คือเครื่องตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติค่ะ ตัวนี้นะที่ติ๊กใช้มันราคา 890 บาท ต่อมาเป็นสายยางค่ะ ใช้ความยาวประมาณ 1 เมตร เราต้องเลือกสายยางที่มีความทนทานต่อแรงดันของน้ำนะคะ อย่างตัวนี้นี่ไม่ผ่านค่ะ เนื่องจากเราต้องเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ตลอดนะคะ พอติดตั้งระบบเสร็จแล้วค่ะ ต่อมาเป็นเข็มขัดเราใช้ 2 ชิ้นนะคะสำหรับ 1 จุด ต่อมาก็จะเป็นท่อ PE ค่ะ ติ๊กใช้ขนาดเล็กนะคะ ราคาถูกค่ะ 16 มิลลิเมตรม้วนนี้ 20 เมตร แล้วก็มีท่อไมโคร PE ม้วนนี้ติ๊กซื้อเหมาม้วนมาเลย 100 เมตรค่ะ แล้วก็มีข้อต่อ 3 ทางนะคะ ข้อต่อตรงถ้าว่าใครใช้เกิน 20 เมตรค่ะ ถ้าว่าท่อ PE มันหมดนะคะ หมดม้วนแล้วเราต้องต่อ เราก็ใช้ข้อต่อตรงค่ะ ข้อต่อสายมินิสปริงเกอร์ ขาปักท่อน้ำหยด อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ติ๊กลองไป search ออนไลน์ดูแล้ว เราสามารถหาซื้อได้นะคะ ในปริมาณน้อยๆค่ะ แต่ติ๊กใช้เยอะ ติ๊กก็เลยซื้อเหมาแพ็คมาเลยนะคะ มาดูกันที่วิธีการตั้งค่าการใช้งานของเครื่องนะคะ ฟังก์ชันเครื่องนี้ง่ายมากเลย ติ๊กชอบใช้ ก็มีเปิดมีปิดนะคะ ถ้าว่าฝนตกเราก็ปิดได้ค่ะ หมุนไปให้ถูกลูกศรสีแดงนะคะ แล้วเราก็ตั้งค่าความถี่ในการให้น้ำได้ เราอยากจะให้ทุก 12 ชั่วโมง 1 วันก็ว่าไประยะเวลาให้น้ำอยากให้กี่นาทีก็ปรับไปนะคะ กดที่เครื่องหมายบวกเพิ่มเวลาการให้น้ำ เครื่องหมายลบลดเวลาการให้น้ำค่ะ เราหมุนลูกศรนะคะ อย่างนี้ค่ะ เราก็จะเห็นตัวอักษรกระพริบนะคะ ว่ามันถูกหมวดแล้วที่เราต้องการจะปรับค่ะ หมุนไปได้เรื่อยเลยนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ปรับไม่ยากค่ะ เครื่องนี้เราต้องตั้งเวลาด้วยนะคะ เราก็ดูนาฬิกาเราเป็นหลักค่ะ ตั้งให้ตรงกัน พอเราตั้งนาฬิกาเครื่องแล้วนะคะ เราก็ตั้งเวลาได้ค่ะ ว่าเราอยากจะเปิดให้น้ำเวลากี่โมงนะคะ บ้านติ๊กน่ะใช้น้ำประปาค่ะ แรงดันน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ ติ๊กก็ชอบเปิดตอนเช้ามืดนะคะ ตอนที่คนยังไม่ตื่นค่ะ แรงดันน้ำดีอยู่ค่ะ เรามาถึงขั้นตอนการติดตั้งระบบน้ำก่อนนะคะ ตัวนี้ติ๊กเพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ ตัวเดิมใช้งานหมดเรียบร้อยแล้ว นี่น่าจะมีตัวที่ 5 แล้วค่ะ เราถอดส่วนปลายนะคะ ของก๊อกออกให้เหลือแต่เกลียวค่ะ แล้วก็หมุนเครื่องให้น้ำอัตโนมัตินะคะ เข้าไปติดเลยง่ายมากเลยค่ะ หมุนเข้าไปให้แน่นนะคะ จากนั้นเราก็ต่อสายยางค่ะ เอ๊ะ อย่าลืมเข็มขัดค่ะ ใส่เข็มขัดเข้าไปด้วยนะคะ เวลาที่เครื่องจ่ายน้ำ เปิดน้ำอะค่ะ สายยางมันจะได้ไม่หลุดออกจากตัวเครื่องนะคะ แล้วเราก็ไปหาไขควงมา1อันนะคะ มาขันเข็มขัดรัดให้แน่นค่ะ ส่วนที่ถอดออกมาจากก๊อกนะคะ ก็จะมีอยู่2ชิ้นค่ะ แบบนี้ค่ะ พอต่อสายยางเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาสายยางค่ะ ต่อเข้ากับ3ทาง อันนี้ติ๊กต่อ3ทางไว้แล้วนะคะ อย่าลืมใส่เข็มขัดรัดไว้ด้วย มันจะได้อยู่แน่นค่ะ ที่เราต่อสายยางเข้ากับ3ทางนะคะ ต้องใช้พลังอย่างสูงมากเลย มันดันเข้ายากค่ะ ก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะคะ ตอนต่อ3ทางเข้ากับท่อ PE ก็ดันเข้ายากเหมือนกันค่ะ ก็เรื่อยๆค่ะ ติ๊กเห็นบางคนเขาใช้ไฟแช็กนะคะ หรือว่าใช้ไฟมาลนค่ะ ตรงสายยางแล้วก็ท่อ PE นะคะ ให้มันนิ่มค่ะ จะได้สวมเข้าไปง่ายขึ้น แต่ติ๊กก็ไม่ค่อยถนัดการใช้นะคะ ถัดมานะคะ ติ๊กก็จะเดินวางสายท่อ PE ค่ะ ให้ตลอดแนวต้นไม้ที่เราต้องการที่จะวางระบบน้ำค่ะ ใน1วงจรนี้นะคะ สามารถดูแลต้นไม้ได้4แถวค่ะ เราสามารถแตกแขนงท่อไมโคร PE นะคะ ออกไปทั้งด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ ระยะปลูกต้นไม้ของติ๊กนะคะ ค่อนข้างแคบค่ะ 2-3 เมตรเท่านั้นเอง เดินท่อเมนเสร็จแล้วนะคะ เรามาต่อท่อ PE กันดีกว่าค่ะ เราสามารถใช้ตัวเจาะท่อ PE ได้นะคะ สั่งซื้อออนไลน์ได้ตัวละไม่กี่สิบบาทค่ะ แต่ติ๊กยังไม่มีนะคะ ก็เลยใช้ไขควงไปก่อนค่ะ ต่อมาเราก็ใช้ตัวข้อต่อหัวมินิสปริงเกอร์นะคะ เสียบเข้าไปในท่อ PE ค่ะ เอาด้านสั้นค่ะ เสียบเข้าไป ด้านยาวนะคะ เราไว้เสียบกับท่อไมโคร PE ค่ะ ใครจะเสียบข้อต่อมินิสปริงเกอร์กับสายไมโคร PE ก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยเสียบลงไปในสาย PE ที่เป็นท่อเมนนะคะ ก็ทำได้เหมือนกัน ไม่ได้ผิดแต่อย่างใดนะคะ เรากดข้อต่อนะคะ ให้ลงไปในสาย PE ท่อเมนค่ะ ให้มีเสียงดังก๊อกนะคะ ให้มันลงล็อกค่ะ มันจะได้ไม่หลุดนะคะ น้ำก็จะได้ไม่รั่วออกมา จากนั้นเราก็ลากสายไมโคร PE นะ ไปให้ถึงตำแหน่งต้นไม้ที่เราต้องการที่จะรดน้ำ แล้วเราก็ไปเตรียมกรรไกรมาตัดชึบเลยถ้าเราได้ระยะที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอาหัวมินิสปริงเกอร์ค่ะ คลายเกลียวออกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่ต่อเข้าไปกับท่อไมโคร PE ค่ะ เสียบง่ายมาก จากนั้นเราก็เอาขาตั้งมาค่ะ กดสายท่อไมโคร PE ลงไปให้ลงล็อกนะคะ เกือบล็อกสุดท้ายค่ะ มันจะได้หนีบอยู่ จากนั้นเราก็เสียบไว้ ตำแหน่งโคนต้นไม้ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เยี่ยมมาก นี่ต้นบุหงาสารีค่ะ ติ๊กทำระบบน้ำหยดไว้ มาดูกันใกล้ๆเลย นี่ โอ้โห น้ำไหลแรงดีนะคะ สบายเลยทีนี้มีเวลาไปทำอย่างอื่นต่อค่ะ ธุระเยอะวันๆหนึ่งต้องหาตัวช่วย วิธีการปรับหัวน้ำหยดนะคะ เมื่อเราเดินระบบท่อน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยให้น้ำไหล แล้วเราก็มาดูค่ะว่าระดับน้ำเนี่ยเหมาะสมกับต้นไม้ของเราหรือยัง ถ้ายังนะคะ ให้เราดึงขาตั้งขึ้นมาอย่างนี้ค่ะทั้งชุดเลย แล้วเราก็ดึงหัวน้ำหยดออกจากก้านขาตั้งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ปรับเกลียวค่ะ ถ้าว่าน้ำมันเยอะไปเราก็หมุนเกลียวเข้านะคะ เพื่อลดปริมาณน้ำหยดค่ะ ถ้าว่าเราไม่ต้องการให้น้ำหยดเราก็ปิดแบบนี้นะคะ ไหลออกน้อยค่ะ แต่ติ๊กต้องการลดน้ำนะ ติ๊กก็จะคลายเกลียวออกค่ะ เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำหยดนะ แล้วก็ลองดูว่าพอไหม พอใจหรือยัง ถ้าพอใจแล้วเราก็เอาเจ้าหัวน้ำหยดนะคะ ใส่กลับเข้าไปในขาตั้ง แล้วก็ปักไว้ที่จุดเดิมค่ะ หรือว่าจุดที่เราต้องการให้น้ำมันหยดนะคะ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ต้นไม้เมื่อสักครู่นะคะ เป็นต้นกาแฟค่ะ ส่วนต้นนี้นะ เป็นต้นมะนาวแป้นค่ะ ติ๊กเพิ่งติดตั้งระบบน้ำหยดใช้ไปไม่เท่าไหร่ไม่กี่เดือนนะคะ เขาก็ได้รับน้ำสม่ำเสมอ แตกใบยอดอ่อนเต็มไปหมดเลยนะคะ เห็นแล้วชื่นใจมากเลย หายเหนื่อยด้วย จากเดิมที่ติ๊กนะ เดินใช้สายยางค่ะ รดน้ำรดทั้งสวนเลย จริงๆก็ชอบนั่นแหละ เพราะว่าจะได้ดูต้นไม้ด้วย ว่ามีหนอนอยู่ไหม มีแมลงรบกวนหรือเปล่านะคะ เราจะได้ช่วยหยิบออกค่ะ แต่นี้ทำไม่ทันเนาะ ก็จำเป็นจะต้องติดตั้งระบบน้ำหยดให้มันเปิดให้น้ำอัตโนมัติค่ะ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นต้นหน่อไม้น้ำหรือว่าหน่อไม้ฝรั่งค่ะ พอเปิดใช้ระบบน้ำนะ เหมือนสวรรค์โปรดเลย นี่ยังได้ผลพลอยได้นะ ได้ต้นแตงโมมาเพิ่ม จากการที่เอาเปลือกแตงโมค่ะ มาใส่ทำปุ๋ยนะคะ ให้กับต้นมะยงชิด แล้วพอเรารดน้ำนะ โอ้โห แตงโมใบ ใหญ่มโหฬารเลยค่ะ กับแปลงที่ติ๊กทำเป็นแปลงปลูกไม่ใช้ดินนะคะ ก็ติดตั้งไว้2จุดค่ะ จุดนี้นะคะ ติ๊กให้ดูค่ะ 2 จุดที่ติ๊กโยงสายท่อไมโคร PE ค่ะ ด้านซ้ายไปที่ต้นมะยงชิดนะคะ ส่วนด้านขวาค่ะ ติ๊กก็จะโยงไปหาต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ต้นอะไรนะ ต้นมะไฟค่ะ ไม่ทราบว่ามีใครชอบกินมะไฟบ้างนะคะ แต่ติ๊กชอบมากเลย และหาซื้อไม่ได้ด้วยนะคะ ในตลาดไม่มีขายค่ะ ก็เลยจำเป็นจะต้องปลูกเองนะคะ ติ๊กซื้อมา2สายพันธุ์ อันนี้น่าจะเป็นมะไฟข้าวเหนียวดำค่ะ อีกพันธุ์หนึ่งก็เป็นมะไฟเหรียญทอง ซื้อมา2ต้นปลูกคู่กันเลย ใต้ต้นมะไฟ เอ๊ะ เห็นอะไรเนี่ย ผลแตงไทยนะคะ ก็เหมือนเดิม ติ๊กเอาเปลือก เอาไส้ เอาแกน เอาเมล็ดมันค่ะ เอามาทำปุ๋ยนะ เอามาวางไว้โคนต้นไม้ แล้วมันก็เกิดเป็นต้นใหม่ ติดผลให้เรากินด้วย ดีๆค่ะ